ต่อไปเป็นการคาดคะเนความสูงนะคะ โดยใช้ดินสอหรือปากกาที่เรามีอยู่นะคะ วิธีการก็คือยืดมือไปข้างหน้าให้ตึงนะคะ เราใช้สายตาข้างใดข้างหนึ่งนะคะ โดยยืดยืดยืดแขนให้ตึงแล้วก็ใช้ดินสอที่เรามีคะเนความสูงนะคะ โดยที่ให้ปลายดินสอตรงกับความสูงด้านบน และก็ด้านล่างให้ตรงกับความสูงของเสาวอลเลย์บอลด้านล่าง จากนั้นเมื่อได้คะเนความสูงแล้วก็เอียงดินสอลง และให้เพื่อนนะคะ ยืนตามจุดที่เราเล็งไว้นะคะ โดยใช้สัญลักษณ์ ในการบอกเพื่อนนะคะ เมื่อตรงแล้วนะคะ เราก็จะให้ลูกเสือมาคะเนระยะทางนะคะ โดยการเก้าเมตรนะคะ จากระยะทางที่ลูกเสือได้ยืนไว้นะคะ แล้วก็คะเนเท่าไหร่คะ สามเมตรนะคะ วิธีการตรวจสอบก็ใช้ตลับเมตรในการดึงระยะทางในการตรวจสอบ ลองตรวจสอบดูค่ะว่าตรงกับระยะทางที่คะเนหรือไม่ เท่าไหร่คะ สามเมตรนะคะ อันนี้คือการคะเนความสูงนะคะ ของสิ่งของที่เราต้องการหาความสูงนะคะ